นี่ครับ น้ำมนต์ กำลังเลงนะครับน้ำมนต์
ผมเล็งไว้แล้วสองกล่อง
สองกล่อง
กล่องที่ร้อยห้าสิบมันแหละ มันใช้นี่ก็ได้
เป็นเท่าไหร่นะสามร้อย น้ำมนต์เล็งเล็งแล้ว
ก็จะซื้ออยู่ เดี๋ยวถ้าได้รำมันจะเอามาใช้
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้
โอเคขอบคุณครับ
อ่าเนี่ยตัง ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
เก็บไว้ก่อน
น้ำมนต์เหมาสามร้อยนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้น้ำมนต์
ขอบคุณครับ
<laughs> ตอนนั้นหวัดปีใหม่ด้วยน้ำมนต์
ได้
เอาประเดิมก่อนเลย
ประเดิมเลยมา
<laughs> ประเดิมของขวัญก่อนเลย ประเดิมของขวัญก่อนปีใหม่
ไหนอันไหนจะเอาไปชี้ให้ดูหน่อยนะ
เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่า
อ้าวบ่ซื้อ
ใช่ ไม่งั้นผมว่าน่าจะซื้อแหละ
โอ้นี่นะครับของเล่นเด็ก
ผมตัวประมาณนี้ผมก็ยังซื้อเล่นอยู่นะ แต่ฉันไม่ซื้อเลย เก็บไว้ให้พี่อมดีกว่า
นี่นะครับ กินไม่หมดเอาไปฝากพี่นะครับ ดูน้ำมนต์นะครับรักพี่นะครับ เพราะว่าพี่โอมไม่ได้ออกมาด้วยนะครับ นี่มนต์จิ้มแล้วนะครับ สองเลยเหรอมนต์
เดี๋ยว
มันอันเดียวกันไหม
ไม่ผมจะเอาที่มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ ไหนไหนหันหันมาทางนี้นะ เอาให้ดูหน่อย
ไม่เหมือนกันแน่นอน
อ๋อ จัดไปสามร้อย
เดี๋ยวดูก่อนจะเอาจริงไหมโอเคเอานี่แหละ
กันดั้มกันดั้มบ่ มันกันดั้มบ่
อืมมันเป็นของเล่นเก่าผม
ใช่กันดั้มไหม Thunder Robot Warrior นี่น้ำมนต์ เหมานะครับน้ำมนต์เหมา
ของเล่นอันนี้เขาเอาไปสร้างในหนัง YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวไปเอาผัดไทยต่อกัน ทำเรื่องก็ต่อ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่ตลาดนะครับ เล่ได้ยังเล่
ผัดไทย
โอ้ เรือก็ผัดไทยนะครับ
โตขนาดนี้ก็ยังซื้อของเล่นไปเล่นอยู่เนี่ย ซื้อเก็บสะสม
เล่นไหมเนี่ย
เล่น เอาตอนที่ผมไม่มีอะไรทำผมก็จะจะนั่งเล่นอย่างนี้แหละ เพราะแต่ก่อนผมชอบเล่นมากเลยนะเนี่ย ซื้ออยู่ตลาดวันพุธนี่แหละ
อืม ซื้อที่นี่เหรอ
ไม่พอไม่ถู
กกตูมเนี่ยบอก
พอยัง พอยัง
โอ้โหวัยรุ่นของกินเพียบเลยนะครับแต่ละคน แต่ว่ามีแต่ผู้ใจจอยว่ะ
ไอ้นี่แต่ไอ้นี่คนเดียว ไอ้นี่ไม่เหมือนไอ้นี่ไม่เหมือนเพื่อน
จอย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 
เอ็มเก็บไว้พี่โอมหน่อย อ้าวตก
โอ้โห
ตก
จ้ำ
ใจ
ดีแล้วผมมัดถุงไว้ไม่งั้นเรียบร้อย
ไม่หน่อย
ผมขออย่างสุดท้ายนะ
ไอเดีย ฝากนะ
เจมขออย่างสุดท้ายแล้วนะก็คือปลาหมึก
ฝากไอเดียไว้ก่อน อ่า
แล้วก็พอเลย
ฮะ
ผมขอปลาหมึกนี่ผมก็ไม่เอาอะไรแล้วแล้วก็ติดตัวกลับบ้านแล้วก็รอเพื่อน เพราะวันนี้เด้งดึงไม่มา
เฮ้ยไอเด็กบนน้ำแข็งของเราน้ำแข็งวางเลยนะ งาม เห็นพวกวางแข็งนะ ผ่อน
พาปลาหมึกยังเดียวแบบนี้
ตอนที่เขาตอนที่ กูกินอยู่มองที่เราแข็ง
ไปเด้ ผัดไทยผัดไทย
ผัดไทยทุกคนอ่ะ
ผัดไทย
มันเริ่มผัดไทย จะทอกนาย
น้องแต่อันนี้พี่เดียว
มันมีได้เงิน
อ๋อเจ้าไม่ได้ขอบอก ครับ
โอ้นี่เป็นร้านนี่ ทะเลนะฮะอาหารทะเล
ได้ไม่ได้ก็ได้ พระเจ้าของ
มันเหลืออยู่
จำดอกมาจ่ายดอก น่าแต่จะลำได้นะเก็บเงินไว้ซื้อตัวเองเด้อ เออเฮ้แม่มันเลยแม่มันก็ไม่ถือ
นี่เธอเธอไม่จ่ายมัน
แม่
มือละสามบาทเนาะ
อืม
ไปจ่ายมัน
ก็ยายมันยายมันก็ไม่ได้เฮ้อมันร้อยนะเมื่อสาวก็บาทสิบบาทนึง เฮ้ยเฮ้ยรอบเดียวนะ
แล้วมึงก็ไม่อยากเพิ่มแม่มึง แล้วมึงก็ไม่อยากเพิ่มแม่มึง เก็บไว้นะ
ลำได้เจอกูเก็บแล้วกูดึง
เอาแม่สองร้อยเก็บไว้ร้อยนึง แล้วเราก็รับได้เท่าไหร่ก็ เห็นลำได้ร้อยหนึ่งว่า
แต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านกลุ่มกำลังแห่เยอะมาก
เจอเบิ่งเลย มึงซื้อของลินเหรอ
ตลาดไอ้เจ๋ง
มาที่ร้านมักดิน
มันมีแต่วันเสาร์บ่
เออ อันเนี้ยถ้ามากดทับต่อสู้เดี๋ยว
อือฮะ
รถรถมารถมาหลบรถหน่อย
แต่ตอนนั้นนะมันเราประกอบ
วัยรุ่น
ถ้าอย่างเนี้ยมันทาง
แต่ก่อนนั้นมันเราประกอบต้นต้นประกอบเป็นตัวเอง
เนาะ
อันนี้ประกอบเอง
กูรถกูรถกวนแล้วประกอบได้
กูมากอันนี้เอาตัวนี้เอากูมากอ่ะ
เอาไหนไหน
หน้ากากยังเท
แนะนำให้ดูหน่อย
กูมักตัวนี้
ตัวนี้
ตัวไหนมัน
กูมักตัวนี้หน้ากากมันยังเท
ชื่ออะไรบ้าง
กูมักตัวนี้ กูมักตัวนี้
ตัวไหนมันชื่ออะไรบ้างแนะนำให้ดู
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ซื้อได้ไง
ตั้งเองมันตั้งเอง
ผมไม่อยากตั้งมัน
โดเรมอนโดเรมอน ไอ้น้ำเงิน
บักฮานี้คือนักลอบสังหารกูบอกเลย
ไอ้เงินไอ้เนี่ยไอ้เต่าไอ้เต่า
เดี๋ยว
เอ้ยมันได้ปืนนะเว้ย
เออนะคือการนักลอบสังหาร
อันนี้เขาคือนักเขียนระยะคือ ระยะประชิดตัว
อัศวินของกูนะ หน้ากากยังสีกูโคตรมากเอาหน้ากากมันนะ
อัศวินรัตติกาล
หน้ากากในการเห็นกูบอกหน้ากากมันน่ายกขึ้นได้นะ
เดเดอัศวินรัตติกาล
ชีวิตของมึง กินดูเป็นไฟนะ
เป็นปลาย
มันได้ผงไปจะบอก
ได้เป็นปลายนะเขายังคลุกเคอเขาแค่
เฮ้ย กินไง
เขายังเขายังคลุกเคอ เขาแค่
ผมเบื่อเลย
ง่ายอยู่แล้ว
ไอ้เขาเฮ็ดเวทีบ่อยู่บ้านน่ะ เขาเล่นเราบ่ ยัง เล่นยามแลง อืม
จิตลา
เออ
จินตลาพูนลาภ
ไปเบิ้ง
โอ้ยไปตีปิงปองโดนแล้วนะครับเล่ไหม ตะกี้นี่ตีปิงปองได้ไหม
เอ้ยแบบที่มันบางนะกรอบอ่ะ ที่หน้าหนานี่พวกขันหยาบดำ
เพราะมันสายเข้าประกอบไปแล้ววะ
ไอ้หลวงพ่อย่างแค่นี้นะ
เอาอะไร ผัดไทยก็พอ
น่าจะพอแล้วเต็มมือแล้วแต่ละคน
ไอเดียวว่า
คนนี้มีแต่คนมือว่าง
ไอเดียฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้โอม ไอ้เนี่ยเคสของ
ไก่เสร็จแล้วนะ
แค่นี้สำหรับผมก็ถือว่าเยอะแล้วนะถือเนี่ย
น้ำมนต์ยกกับเพื่อนเลยเนี่ย มันจะมาเล่นดึงดึงได้ของเล่นเลย
เนี่ยก็
กำลังมาเล่น
ที่เราจะมานี่มาเพื่อซื้อของเล่นไง
ตามหา
โอ้โหสับขาหลอกสับขาหลอก
ที่จ่าเอ็มพูดนะ ของเล่น ก็เลยว่าได้หนึ่งมาก็เล่น
อืม
เดี๋ยววันนี้น่าจะไม่มาก็พัก
นี่นะครับ
มา
น้ำมนต์บอกว่า
สี่ไม้
มาตลาดเพื่อซื้อของเล่นนะครับผม
ผมว่ามันจะไม่เอ้ยดีแล้วเขาแต่งต้นหอมไหมผมผมชอบกิน อันนี้ยิ่งเป็นหวัดอยู่หายใจแบบออกข้างนึงเลยข้างนึงหายใจไม่ออก
อืมนิ้วหายหรือยังนิ้ว
เขาก็เชื่อเบอร์ทุกอันหรือเปล่าต้นหอมไหม
ยังดี
นิ้วนิ้วหายแล้วใช่ไหม
บ้า สร้างห้องไหม
เริ่มหาย ยังไม่ได้กินยา
โอเคนะครับบรรยากาศที่ตลาดนะครับกับแก๊งจำปานะครับผม
โอ้ยดีโค้งเลิกขนาดนั้น
เอามาสี่ไม้ครับ